เร็วๆนี้ meeting ดูไว้นะครับต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนว่าวันที่ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะฮะเราจะจัด meeting ดูไว้ ไปพัทยากันฉะนั้นผมขออนุญาตบอกคุณผู้ชมก่อนเลยว่า ใครที่ไปพัทยานะครับเจอพวกเราได้ นะครับถ้าเกิดเจอกันทักทายกันได้นะครับแบบเอ้ยขอถ่ายลงถ่ายรูปเจอกันพูดคุยกันได้หมดเลยนะครับฉะนั้นใครที่ไปพัทยาเจอกัน สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับดูไว้เราไปแบบครบแก๊ง นะครับรอบนี้เราบอกนี่ได้ว่า ผมคิดว่าแบบว่าไปแบบว่าชุมนุม ทั้งหมดที่ไปเอ่อ meeting ดูไว้ทั้งหมดหกสิบห้าคนรวมรวมพวกแฟนๆด้วย นะครับหมายถึงว่าแฟนๆของแต่ละคนนะมีทีมงานหลังบ้านด้วยทั้งหมดหกสิบห้าคนนะครับรอบนี้ นะฮะ เยอะมาก <laughs> เยอะสัตว์ผมใช้คำว่าเยอะสัสสัสหกสิบห้าครับหกสิบสามถึงหกเออหกสิบสองถึงหกสิบห้าโดยประมาณไม่เกิน <coughs> แล้ว meeting วัดคนนอกเข้าได้ไหม meeting วัดคนนอกเข้าได้นะครับ meeting วัดคนนอกเข้าได้จะจัดในวันที่ประมาณไม่ยี่สิบหกก็ยี่สิบเจ็ดอ่ะสิงหาผมจำวันชัวร์ๆไม่ได้ เป็นตอนแรกมันเถียงกันไปเถียงกันมาอยู่เออยี่สิบไปยี่สิบหกก็ยี่สิบเจ็ดเลยแหละ meeting วัดนะครับคนนอกเข้าได้นะคนนอกเข้าได้ ขอบคุณ แซด โฟร์ Arthur ด้วยครับครับขอบคุณ แซด โฟร์ Arthur ด้วยเจ็ดเดือนครับพี่เฉินสุดหล่อขอบคุณครับน้องชาย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ไลฟ์เปล่าไลฟ์ไหมมีไลฟ์ครับมีไลฟ์วันที่เราไปสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะครับมีไลฟ์นะครับไลฟ์ผ่านมือถือนะน้องๆจะแบบไลฟ์กันอยู่แล้วฉะนั้นน่าจะได้ดูบรรยากาศนะครับได้ดูบรรยากาศมาโก้ไปด้วยไหมโก้ไปครับโก้ไปน้องโก้ไปน้องโก้ไปครับน้องโก้ไป ตำบลดูไว้ไม่เกินจริงจริงครับไปไปเยอะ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  ไปกันเยอะเลยไปกันเยอะไปกันเยอะเลยครับรอบนี้หกสิบห้าคนน่ะ คนดูลองนึกภาพเวลาจะแดกข้าวแดกอะไรกันที่ผมบอกเลยนะว่าแบบว่าเต็มร้านอะ เต็มร้านแบบเต็มร้านอะ พี่สูบบุหรี่ยังไงให้ปากอมชมพูครับไม่ผมไม่ได้สูบบุหรี่ผมเลิกสูบบุหรี่มานานแล้ว ผมเลิกสูบบุหรี่มาประมาณสามสี่ปีแล้วครับเลิกสูบมาสักพักใหญ่แล้วนานมากแล้วนานมากแล้วครับนานมากแล้วเกินด้วยแบบเกินสี่ปีด้วย แบบเลิกสูบมานานแล้วครับบุหรี่เลิกสูบมานานแล้ว พี่ปอสูบไม่ไม่ใช่เออ แล้วสูบอะไร ไม่ได้สูบอะไรน้องพี่ไอ้นี่แล้วลดแล้วพี่ลดละเลิกแล้ว ใช่พี่ลดละเลิกแบบจริงจังแล้วนี่เรื่องจริงนะเนี่ยลดละเลิกแล้ว เออจริงๆก็ถึงจุดแค่แบบว่ารู้สึกว่าอยากเลิกสูบแล้ว เลิกสูบไปเสพแทนไม่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้นดิ ตอนนี้พี่ดูดอะไรอยู่ไม่ไม่ดูดอะไรทั้งนั้นน่ะชั่วโมงเนี้ย ชั่วโมงนี้ไม่ไม่ดูดอะไรทั้งนั้นน้องลูกสองแล้วใช่ถ้าดูดอย่างเดียวก็ดูดนมมาแหละดูดนมอย่างเดียวกันนะไม่ไม่ดูดอะไรทั้งนั้นน่ะน้องชายเรื่องจริง หยอกหยอกหยอกพูดเล่นไม่เล่นที่เด็กดูเยอะ โอ้ พวกมึงนี่ก็เนอะ <coughs> ไม่ใช่หมายถึงว่าดูดนมกลองพี่แบบมาเริ่มกลับมากินนมแล้วไงเออไม่ใช่ ดูดนมกลองคือกลับมากินนมแล้ว เอออะไรของมึงวะเนี่ยไม่ไม่ผิดหวังนะ ใช้คำว่าไม่ผิดหวังด้วยนะไอ้ล่าสัตว์ ไอ้เหี้ยใช้คำว่าไม่ผิดหวังคือมึงใช้คำว่าไม่ผิดหวังกับกูเล่นมุกว่าดูดนม เออดี เหี้ยดีจริง เออมองกูบ้ากามแล้วทีนี้ เด็กเดี๋ยวนี้ไปไกลแล้วพี่ จ้ะ แค่นมเองเหรอ เอ้ยอะไรพวกมึงเนี่ย เออดูสดๆต่อสดๆด้วยหรือเปล่าพอแล้วพวกมึงนี่ก็เนาะไอ้เหี้ยพอถามแล้วก็จะโยงไปเออมึงก็เนาะ สรรหาเนาะเอาจริงอ่ะพวกมึงเนี่ยเนาะก็คุยกันเออคุยกันเล่นมึงก็ยังอุตส่าห์จะโยงไปเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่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 าขอร้องอย่าไม่ต้องโยงไปประเด็นนู่นประเด็นนี่รู้มากพวกมึงอ่ะ เหี้ยรู้มากกูว่าแล้วช่วงคุยเรื่องเหี้ยพวกนี้กูว่าแล้วจะโยงไงสัตว์หาเรื่องไงหาประเด็นไงว่างมั้ง ไอ้เหี้ยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเหี้ยอะไรกันแบบว่างมั้งอยากให้มันมีปัญหามั้ง เออ มีที่ดูไว้คนนอกเขาได้ไหมครับว่าขอแจมนิดหน่อยหนึ่งอย่างหนึ่งเลยครับ confirm ให้เลยไม่ได้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องซูมน้องซูมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องซูมสวัสดีครับน้องซูมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ ไอ้ขอบคุณคุณเฮยอนจ้าด้วยครับสี่เดือนขอบคุณครับขอบคุณคุณโอมาโอมาโอมาโอไมคอนสิบสี่เดือนนะครับคุณครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณคุณเจ เจ เอ็น ซิก ก็สี่เดือนเช่นกันขอบคุณครับขอบคุณคุณสาสวัสดิ์ด้วยสองเดือนขอบคุณครับน้องชาย Thank you brother thank you thank you thank you <coughs> มี meeting ดูอยู่ไหมครับไม่ไหว meeting ดูอยู่คนแม่งเยอะเยอะจริงน้อง เอางี้ดีกว่า meeting ดูอยู่พี่ว่าถ้าได้เจอกันอ่ะเราได้ได้เจอกันงาน WHAT Meeting สามปี เออถ้าแก๊งดูอยู่จะมาเดี๋ยวมาเจอกันพี่กำลังคิดอยู่ว่าจะเอาของไปแจก ใช่สำหรับเป็นแก๊งสำหรับแก๊งดูอยู่นะ สำหรับแก๊งดูอยู่นะเดี๋ยวพี่ว่าพี่จะเอาของไปแจกแต่มีจำนวนจำกัดนะ ใช่พี่จะเอาของไปแจกที่งาน WHAT งาน meeting สามปีเพราะไม่เพราะว่ามันแน่นอนคือที่งาน WHAT อะมันมีบูธดูไว้ด้วยไง ใช่มีบูธดูไว้ด้วย ผมเอาดูไว้ไปลงที่เป็นเอาลงบูธที่นู่น ฉะนั้น ถ้ามาหากันที่บูธดูไว้ เดี๋ยวพี่เอาของแจกให้จัดที่ไหนก่อนไบเทคบางนาครับไบเทคบางนา งาน เอ เอ อีกเมื่อไหร่คะเดี๋ยวชุดชุดที่นันน้องเอาจริงอะเราเพิ่งจัดกันไปเองนะจะจัดอีกแล้วเหรอ เออเพิ่งจัดกันไปเองนะ รองเท้าเหรอครับบูธดูไว้ไม่ใช่บูธหุ้มข้อมันมันหมายถึงว่าบูธแบบว่าเป็นเป็นบูธเป็นที่แบบที่ตั้งบูธเราไม่ใช่บูธอย่างนั้นน้อง มีบูธเจไม่ไม่ใช่แบบไม่ใช่บูธอย่างนั้น เออจริงใช่เป็น เอฟ ซี ใครอะใครมาก่อนก็ได้เจอก่อนเจอกันก่อนก็ได้ของก่อนแค่นั้นแหละ อะไรนะ story ที่เล่นกับพี่เฉินล่าสุดสนุกมากเลยครับได้ประสบการณ์เยอะเลยครับพี่ จริงมันครับมันที่เจอซาเวียพี่บอกเลยล่าสุดมันจริงมันจริงมันมันมากมันมากมันมาก สำหรับถ้าถามพี่นะพี่ก็รู้สึกว่าการเจอซาเวียรอบนี้นะ พี่ว่าซาเวียเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะ ถ้าเทียบกับกับเอ่อยุคก่อน พี่เคยเจอยุคยุคที่เมื่อก่อนมันเป็นยุคที่ตึงกว่านี้ที่แบบว่าเป็นชุดแบบว่ามันมีพวก ดี เค เก่าเยอะๆถามว่าตึงไหมตึง แต่ผมว่าซาเวียยุคนี้มันมันเหมือนมันมันมันรูปแบบการเล่นมันก็เปลี่ยนไปอีกอะถามว่ามันเก่งเท่าชุดเก่าไหม ผมว่า skill play มันแอบน้อยกว่าชุดเก่าแต่ความแบบลูกเล่นลูกอะไรอย่างเงี้ยลูกล่อลูกชนอ่ะมันมันก็เปลี่ยนไปนิดมันมันเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าถามว่ารอบนี้ตึงไหมรอบนี้ตึงครับตึงมาก ตึงตึงเออมันมันเขาเรียกผมใช้ว่ามันมันดูเป็นทีมเวิร์กกว่ามันดูเป็นทีมเวิร์กกว่าชุดที่แล้วชุดที่แล้วอ่ะ skill play ดีแต่ผมว่ายังดูแบบต่างคนต่างเล่นไปหน่อยแต่พอชุดเนี้ยมันกลายว่าอ่าระบบดี แต่ skill play อ่ะมันยังไม่เหนือเท่าชุดที่แล้วแต่รอบนี้ตึงขึ้น ใช่ครับตึงขึ้นตึงขึ้น บูชาไอ้ไข่ด้วยเหรอพี่อย่าลืมถวายน้ำแดงกับชุดทหารไอ้ไข่ป้ามเลยสัตว์นี่ตัวละคร Chen Haonan เออคนคนป้ามไงไข่วางอยู่หน้าคอม ไอ้เหี้ยแล้วก็จุดประทัดกันแย่หรอก ไอ้เหี้ยแล้วก็จุดประทัดถวายกันแย่หรอกไอ้ชิบหาย ไอ้เหี้ยใครมาบ้านกูมาขอกราบวงกราบไหว้เอาเหี้ยมาไหว้ยุ่งอีกทีนี้ แจกโมเดลพี่ไหมครับไม่ไม่น่าแจกได้ว่ะน้องพี่มีตัวเดียวด้วยตัวเนี้ย พี่มีตัวเดียวด้วยอันนี้เขาทำมาให้เป็นที่ระลึก ใช่ พี่มีแค่ตัวเดียวว่ะน้องชาย <coughs> มีประมูล โอ ซี ไหมครับพี่รับมีครับมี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  มีประมูล โอ ซี ด้วยก็เลยบอกว่ารอบนี้อยากให้มาอยากมาเจอกันนะเพราะว่าแน่นอนว่า meeting สามปีปกติเราไม่ค่อยให้คนนอกเข้างานเพราะเราเราเคยคุยกันว่าไม่อยากให้มันเป็นงาน private แต่รอบนี้เราคุยกันว่าเฮ้ยไหนๆมันก็มาขนาดนี้แล้วอ่ะเราเราจัดฮอลใหญ่จัดอะไรแบบอลังการแล้วอ่ะอยากให้คุณผู้ชมเข้ามาเจอกันอยากให้แบบเข้ามาเจอแบบว่าใครที่อยากจะมาเป็นแฟนคลับใครใครที่เป็นแฟนคลับแก๊งไหนอยากจะให้มาเจอกันประมาณนั้นครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าผมก็อยากเจอแก๊งดูอยู่ด้วยบวกกับส่วนหนึ่งคือเราไม่มีโอกาสได้เจอกันเลยเพราะว่า เมื่อก่อนเนี่ยผมจะมีจัด meeting เอ็ดวินส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันจัดไม่ไหวแล้วอะคนมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ เออมันจัดไม่ไหวครับเลยคิดว่างานนี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่เราจะได้เจอกัน จริงๆ พี่คิดว่าเราน่าจะได้เจอกันครับ ช่วงไหนคะช่วงเดือนสิงหาคมครับวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด โดยประมาณนะไม่ยี่สิบหกก็ยี่สิบเจ็ดอะผมผมจำไม่ได้ว่ามันสรุปว่ายังไงไม่รู้อะเนี่ย ช่วงยี่เนี่ยยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดยี่สิบเจ็ดมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะยี่สิบเจ็ดนะที่คุยกันน่าจะเป็นวันวันวันเฮ้ยยี่สิบหกดิ ยี่สิบหกมั้งเออยี่สิบหกมั้งยี่สิบหกยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดไว้สัตว์ เอาเป็นว่ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยแหละยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดเนี่ยแหละครับ อืมยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดครับได้เจอกันแน่นอน ไม่ได้ไปอยู่ภูเก็ตเฮ้ยต้องมาจริงเชื่อพี่ต้องมาถ้ามาได้พี่อยากให้มานะอันนี้อันนี้แชร์ก่อนเลยถ้ามาได้อยากให้มานะเพราะว่าเรามีกิจกรรมในงานนู่นนี่นั่นแล้วบวกกับส่วนหนึ่งคือเราได้เจอกันด้วย แล้วบวกกับว่าผมมีของที่ระลึกที่จะเอาให้คุณผู้ชมด้วย อันนี้แอบให้ดูแอบให้ดูได้ไหมไม่รู้ว่าอยากดูกันหรือเปล่าโปสเตอร์ที่เราจะมีแจกให้กับน้องๆที่จะมาหากันในงานที่บูธดูไว้แต่มีจำนวนจำกัดนะโปสเตอร์ เพื่อให้แบบว่าเผื่อคุณผู้ชมมาปุ๊บเนี่ยได้โปสเตอร์ไป อยากจะแบบให้พวกเราเซ็นลายเซ็นให้ทั้งหมดสี่สิบคนอะไรเงี้ยคงจะได้เจอกัน ถามก่อนอยากดูวะเอาอยากดูหรือเปล่าล่ะถ้าอยากดูพี่ไอพี่เปิดให้ดู รับรองว่าเฟี้ยว เฟี้ยวเลยแต่ถ้าเปิดปุ๊บพี่ว่าพี่น่าจะโดนก๊อปเลยแต่ไม่เป็นไรพี่ไม่ซีเรียสอืมเอามาดูว่าอย่าเพิ่งเปิดพี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งเหรออย่าอย่าโอเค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 อย่าเลยไม่แต่มันก๊อปมันก็เรื่องปกติแล้วก็ทำใจแล้วปะอดใจไว้ก่อนไม่ให้ดูได้ให้ดูได้แต่ว่าโดนก๊อปแน่นอนยังไงพี่ว่าพี่โดนก๊อปแน่นอนแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะผมว่ามันมันคือผมกลายเป็นว่าผมชินและชากับเรื่องพวกนี้ไปแล้วก็เลยไม่ไม่ได้ซีเรียสพี่ไม่ได้ซีเรียสแล้วไงก็เลยว่าเออไม่เป็นไรหรอกเขาก๊อปรอบหน้าเราก็พัฒนาขึ้นได้ดีกว่าเดิมอีกก็ต้องแก้ไขใหม่ให้มันดีขึ้นให้เขาก๊อปรอบหน้าใหม่ลุ้นเอาที่งานโอเคงั้นเราเป็นว่าลุ้นกันที่งานใครที่มาได้ดูกันที่งานแบบนี้ละกันพี่ว่าแบบนี้ดีกว่าเออใครที่มาใครที่อยู่แก๊งดูอยู่เนี่ยมาปุ๊บถ้าได้ไปถ่ายรูปอวดในกลุ่มได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มส่วนตัวดูไว้หรือว่ากลุ่มส่วนตัวเอ็ดวินเอาไปอวดกันได้เดี๋ยวเอาไปอวดกันได้เออเอาไปอวดกันได้ผมบอกแค่ว่าเป็นรูปของพวกเราดูไว้แบบเฟี้ยวๆเป็นโปสเตอร์แผ่นใหญ่เป็นโปสเตอร์แผ่นใหญ่หนึ่งแผ่นที่แบบว่ารวมครบๆเลยเออให้แบบว่าคุณผู้ชมแบบมาขอลายเซ็นพวกเราได้ให้พวกเราเซ็นให้ในงานได้เลยอย่างเงี้ยได้ครับไปขอดูตูดก่อนได้ไหมครับไม่ไม่ไม่ใช่น้องเออพี่ไม่ใช่เป็นพวกแบบว่าอินฟูโชว์ตูดไม่ไม่ใช่มันคนละอันกันน้องพี่ไม่ได้โชว์อย่างนั้นพี่เลิกโชว์กันไปแล้วเปิดตูดในงานเลยพี่มันมันเกินไปน้องเอาจริงถ้าถามพี่มันเกินไปเยอะเลยใหญ่แค่ไหนพี่สิบเมตรถึงไหมอันนั้นอันนั้นบั้งไฟปะบั้งบั้งไฟปะน้องหรือว่าที่มึงคุยคือเรื่องอะไรกันเนี่ยคุยเรื่องบั้งไฟปะวันนี้พี่ยิงปืนไม่อยากดูไว้เปิดเหรอไว้เปิดเล่นครับเล่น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 พี่เล่นไว้เปิดพี่อยากเล่นพี่อยากเล่นอยู่แล้วแต่ว่าว่าจะเข้าไปเข้าเมืองก่อนสักหน่อยแล้วก็เดี๋ยวจะวันนี้ก็จะเริ่มนัดวงนัดวันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆน่าจะเริ่มเดินทางมากรุงเทพกันแล้วครับไม่เดี๋ยวไม่ได้คุยกันแล้วเดี๋ยวน้องๆไม่รู้วันเวลา ใช่เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะเริ่มเริ่มคุยสรุปแล้วว่าต้องเจอกันกี่โมงอะไรประมาณไหนยังไงส่วนแผนอะไรพวกเนี้ยไว้ฝั่งสาวๆจัดการให้ผมละ ขอบคุณต้องจอร์โดด้วยครับหกเดือนขอบคุณครับขอบคุณครับ ตูดสี่สิบเอ็ดคนพร้อมลายเซ็นโอ้โห เฮีย ลองนึกภาพแล้วโปสเตอร์มีตูดตูดดูไว้สี่สิบเอ็ดตูด เฮีย แม่งโคตร art เลยนะ กูควรต้องเซ็นทับรูตูดตัวเองถูกไหม คือลองนึกภาพก่อนว่าถ้าเกิดโอเคมันมีตูดสี่สิบเอ็ดตูดอะแต่ปัญหาคือ แต่ละคนต้องเซ็นทับรูตูดตัวเองอะนะ พี่ว่าไม่ค่อย work ว่ะน้อง ใช่มันค่อนข้างเป็นเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าถามผมมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็น limitude มาก จริงนะมันคือ limitude มันไม่ใช่ limited limited ทั้งนั้นมันคือ limitude ไอ้เหี้ยสี่สิบเอ็ดตูดรวมอยู่ในโปสเตอร์ นางเอก เอ วี เขายังไม่ทำกันเลยไอ้ควายมึงบ้าหรือเปล่า limited ไม่ limited limitude ไอ้เหี้ย limitude ยังไงก็ limitude น้อง ทำไมชอบด่าคนดูจังครับ อย่าว่าแต่ชอบด่าคนดูเลยกูชอบด่ามึงด้วยเหี้ยตัวเล็กเซ็กเงี้ยเซ็กสกปรก กูก็ด่ามึงเหมือนกัน เหี้ยเซ็กบ้ากาม rare item ของดูไว้เลยนะพี่ <laughs> อย่าว่าแต่ rare item เลยเป็นความอับอายและอัปยศของพวกกูสี่สิบเอ็ดคนด้วยที่จะต้องเปิดตูดและถ่ายลงโปสเตอร์อะเชื่อกูดิ ถ้าทำใครกล้าก๊อปปี้ก็ถูกมันไม่มีใครกล้าก๊อปปี้หรอก ผมมีรูปแบงค์นัวเด็กแล้วเฮ้ยแต่ว่าผมมีรูปไอ้ไกด์อะที่แบบว่ามันทั้งขี้ทั้งอ้วกอะคนดูลองนึกภาพนะว่ามันอะขี้มันนั่งขี้อย่างเงี้ยสมมตินะมันนั่งขี้อย่างเงี้ยขี้ใช่ป่ะมันขี้แต่พอมันขี้ปุ๊บอะมันเสือกอยากจะอ้วกแบบ แล้วมันทำไงวะมันลงมา แบบตูดเปิดตูดเลยนะแล้วมันก็อ้วกทับขี้ตัวเองเฮ้อแล้วตูดตูดโผล่อะ ใช่ผมมี อันเนี้ยผมถ้าผมทำใส่โปสเตอร์อันนี้ก็ถือว่าเป็น limitude เหมือนกันอันนี้ อันนี้ที่ผมทำก็ถือว่าเป็น limitude เหมือนกันแล้วบอกว่าอันนี้ Amazing Amazing มาก เพราะว่าเกิดมาคุณผู้ชมเคยไหมล่ะ ปกติเราอ้วกเราก็อ้วกปกติแต่เคยเหรอที่เราขี้แล้วเราจะอ้วกเราลงมาแบบยังไม่ล้างตูดอ้วกอัดขี้เฮ้ออย่างเงี้ยมันไม่มีมันไม่เคยมีใครทำน้อง จริง มันไม่เคยมีใครทำมันไม่เคยมีใครที่แบบว่าเฟี้ยวได้ขนาดนี้ เป็นการอ้วกอัดขี้ ใช่มันคือการอ้วกอัดขี้ครับเฟี้ยวเฟี้ยวพี่บอกพี่บอก มันมันคืออ้วกอัดขี้นะฮะผมมีรูปผมบอกแค่ว่าผมมีรูปด้วยมึงไม่คิดว่ากูอายบ้างเหรอมึงไม่อายมึงไม่อายมึงทำทำไมกูถามหน่อยคนเหี้ยอะไรอ้วกอัดขี้กูถามหน่อยวะมีด้วยเหรอมันมีอยู่บนโลกด้วยเหรอเพื่อนมันไม่มีหรอกเพื่อนเอาจริงจะบอกให้มันไม่มีกูยังไม่เคยพบเคยเจอเลยคนที่อ้วกอัดขี้เอางี้ดีกว่าไว้มาเจอกันที่บูธดูไว้เดี๋ยวให้ไกด์เอาให้ดูเอ้ยเดี๋ยวผมเอาให้ดูก็ได้เดี๋ยวถามไกด์ก่อนจ้ะไกด์เก๋ป่ะเพื่อนถ้าเราเราก็มาหาที่บูธเราก็ควรจะเอาให้น้องดูนะแบบเป็นที่ระลึกก็เรียกว่าเป็นที่ระลึกหรือแถวบ้านกูเรียกว่าของฝากจากนักกอล์ฟแลกกันไปเลยไม่ให้น้องดูฮาฮาไงเออเราก็มอบรอยยิ้มให้น้องแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมล่ะเออเราก็มอบรอยยิ้มสนุกสนานให้น้องเออเฮฮากันไปถูกไหมล่ะรอเวลานี้มานานแล้ววันที่มึงมีชื่อเสียงพอกายเอ้ยปากเถอะเพื่อนอ้วกอัดขี้ว่าขี้มึงปิดประตูวะ โมได้แล้วไอ้เหี้ยพูดจริงเรื่องจริงนี่พูดเรื่องจริงอะเนี่ยไอ้เหี้ยชีวิตผมเจออะไรอย่างงี้มันเรื่องจริงน้องไม่มีโม้หรอกไอ้เหี้ยเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงแต่ไว้เจอกันที่งานให้ดูแล้วกันว่าเรื่องจริงไหมเรื่องจริงครับเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงไม่ได้โม้จะบ้าไงเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงอันนี้ฮาจัดขอบคุณคุณแอนโตนิโนขอบคุณครับผมสิบสองเดือนขอบคุณครับขอบคุณครับก็ถึงบอกว่าไว้เจอกันที่งานดีกว่าเดี๋ยวให้ดูเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงแล้วขี้กระเด็นไหมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะแต่มันอ้วกอัดขี้อ่ะอันนี้ที่เอามาหิด <laughs> ไม่แต่คนถ่ายรูปอ่ะไม่ได้เป็นผมเป็นเป็นแฟนไกด์ถ่ายมาให้ดูใช่แฟนไกด์ถ่ายมาให้ดูครับเป็นการอ้วกอัดขี้แบบถอดตูดอะตูดเปิดอะใช่ใช่ใช่ก็เลยว่าเดี๋ยวเจอที่งานให้ดูของจริงของจริงเรื่องเรื่องจริงเรื่องจริงถามไกด์ได้ว่าเรื่องจริงเปล่าจริงเรื่องจริงลิ้นโดนขี้ป่ะไม่แน่ใจว่ะแต่พี่คิดว่าอย่างหนึ่งคือตูดไม่ล้างอะอย่างหนึ่งที่พี่เห็นในจากในรูปคือตูดไม่ล้างพี่พอเหอะนี่กินทุเรียนอยู่แทบพุ่ง <laughs> หมอนทองหมอนทองเหรอหมอนหมอนทองในชักโครกเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยรั่วเลยสัตว์ช็อตหมอนทองช็อตหมอนทองแหละมั้งเนื้อน่าจะนิ่มน่าดูพี่ว่าเนื้อเนื้อเออเนื้อน่าจะนิ่มน่าดูหมอนทองระยองของดีของดีไอ้เหี้ยหมอนทองระยองของดีนั่นน่ะเออของดีเขาหามาให้คนดูแม่งไม่เอาไอ้เหี้ยเออแล้วพี่พูดงี้เออโทษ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 ไอ้หยอกเล่นเออไอ้เหี้ยเป็นไรอ่ะก็หมอนทองระยองพี่พูดผิดตรงไหนอะน้องเนื้อมันนิ่ม <coughs> พี่จะปริ้นไปแจกในงานเหรอจะบ้าเหรอไอ้บ้าใครจะปริ้นรูปเพื่อนรูปตูดตอนเพื่อนเปิดตูดขี้แตกอยู่ ไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ไก่มันอายใช่ป่ะไก่เพื่อน เอาอีกพี่แมนแมนคุยกัน <laughs> เออปัญหาคือหกพันกว่าคนมานั่งกูมานั่งฟังกูเล่าเรื่องขี้เพื่อ เออมึง พวกมึงก็มีอะไรความชอบที่มันแปลกๆนะ บางทีอะนะเออก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ซื้อต่อสองแสนขายไหมครับรูปไกด์โอ้โหไม่ได้จริงว่ะอันนี้ผมต้องขออนุญาตปรึกษาไกด์ก่อนว่ะถ้าไกด์บอกว่าเอ้ยเอาเลยเพื่อนขายได้เลยก็อาจจะได้ ถ้าเผื่อเผื่อไกด์จะบอกว่าเฮ้ยห้าร้อยแล้วกันห้าร้อยก็ไปปล่อยน้องไปเลยคนละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะได้ มาโก้หล่อจัดพี่เคยเห็นปะโก้โก้อ๋อโก้เคยเห็นแล้วโก้เคยเห็นหน้าแล้วเพราะว่าตอนไอ้นี่ไง เราเราเราเจอกันแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะในกลุ่มเราจะแบบมีคุยกันอยู่แล้วไง พี่เก่งจริงๆเรื่องขี้โม้ไม่ได้โม้เรื่องจริงเรื่องอันนี้เรื่องจริงเลยเนี่ย กูจะเล่าเรื่องโกหกเพื่อ คนเฮียเนี่ยจะเล่าเรื่องโกหกพูดจริงเรื่องจริงครับเรื่องจริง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 เฮ้ยคุณคุณปอยนะครับคุณครับ subscribe เดือนแรกคุณนะครับรักแบงค์น้อยรักแบงค์นานาขอบคุณมากที่มา support ขอบคุณครับ ขอบคุณเดี๋ยวนะ ใช่ใช่ไหม ไอ้ sub ล่าสุดเนี่ย J A K
What City G T A five Pro twenty twenty-three.
J C K โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม โมคีเรื่องจริงเรื่องจริงเรื่องจริงหลักฐานไม่ได้มันให้ดูไม่ได้ ไม่เชื่อไหนอ่ะมันให้ดูไม่ได้เฮียมันออกกล้องเดี๋ยวกูโดนแบน เออ มึงไม่ต้องมาทำเล่นมุกว่าหลอกมันไม่เชื่อมึงรู้แล้วกูไม่โกหก ไม่ต้องไม่ต้องมาหลอกขอดูฟรี เออ ขอบคุณช้างครับขอบคุณช้างครับผมขอบคุณครับขอบคุณช้างด้วยครับขอบคุณออมครับผมขอบคุณเบนซ์ขอบคุณเบนซ์ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณ เจ้าเนยด้วยครับผมครับรักแบงค์น้อยรักแบงค์นาขอบคุณมากที่มา support ขอบคุณครับ ผมก็จะตัวโกหกเลยโอ้โหเย็ดโด ไอ้เหี้ยปากดีจัดบอกตัวโกหกเลย พี่บอกได้แค่คำเดียวว่า พี่ไม่โกหกน้องใครโกหกอ่ะพี่บอกเลยว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ชีวิตเราไม่เจริญหรอก เหี้ยพวกโกหกไอ้สัตว์ เหี้ย พูดแล้วขึ้น ไม่ให้ดูถ้าโกหก ไม่เอาให้ดูไม่ได้ก็บอกว่าอยากดูเจอกันที่งานให้ดูแน่ถ้าเจอกันที่งานอ่ะ จริง ถ้าให้ดูเจอกันที่งานให้ถ้าเจอกันที่งานให้ดูเลยแต่ว่าให้ดูออกตีไม่ได้มันโดนแบน ไอ้เหี้ยมันเห็นตูด มันเห็นแก้มตูด ไม่ได้